สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมคลิปครับ พบกับผมบ่าว ส.ย.คนทำมาหากินคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็อยู่ที่อำเภอสิรินธร นิคมสองครับกำลังเตรียมตัวสิไปงานมื้อแลง ไปหากินทางไหนครับก็คอยติดตามนำทีมโดยเซลเติมพงษ์เลยครับ
คือเก่าครับคือเก่า
หัวหน้าคนงานวันนี้สิไปทางไหนครับ
ไปปทุมราชครับ
ปทุมราช
ไปหากินทางปทุมราชเบิ่ง
งานแรกเนาะ
แมนครับแมนเด่นหกโมงแรง
กำลังถ่าคนงานอีกคนหนึ่งครับกำลังเดินทางมา นัดกันไว้สองโมงเช้าหรือฟังบ่ชัดบ่จัก เป็นบ่ายสองบ่จักสองโมงแลงบ่จักพี่น้องทางบ้านเกษมสุขบ่
แมน
เกษมสุขจักตำบลหยัง
กันได
บ่ระบุเลยรู้จักแต่ว่าเกษมสุขปทุมราชจักตำบลหยังจักสิพิมพ์ไปไสเวลาเดินทางแล้วแต่ฮอดบ่ล่ะตีนปรับนี่คือว่างบ่เจ็บวะ
เราหามายังมาหาอยู่
มันเหียโตนรถบ่พร้อมเดินทางครับ
เออนั่นตัวเลยนี่สบายว่า
มีทุกรูปแบบทางไปงานเพิ่น
ขึ้นปทุมราชตัวนี้จี
เขาเขตปทุมราชอะ
โอ้เขาป่าละจี
เขาป่าไป <laughs> เขาป่าเขาดงไปแล้วมานี่
ใช่เลยสักวัน
เสาไฟก็บ่มีว่ะ
แล้วไปบ่มี
โอ้ยถ้ารุ่นแต่หน้างานพอแล้วมานี่
ทางลูกแล้วนะ
โอ้ทางอาจารย์คุณรู้เลยว่า
ตอนนั้นมาทางสูงไง
ตัวนี้มัน
โอ้ยทางเข้าบ้านทางดำ
เอาคือว่ามาทางเขาอะ
อันนี้เพื่อนไปยังไงไป
ตัวแล้วมันนำมา
เอานำมาให้เข้าไปใช้
สิพาไปเดี๋ยวเขาไปทางงานมาจากแล้ว
ถ่ายใส่ไป นะ เขาถ่าย
เดี๋ยวขี่มาใส่มาหรอก ไม่เด็กข้างหลวงเลย โอ้ยมันต้องไว้ต้องแยกจริง โอเวอร์ที่นี่
เอาต่างมาสี่คันเลย
อืม งานมาพูด
บ่แม่นเลย
คนทำงานเลย
พนักงาน
โอ้ยคนละนะ
ไอ้สีเลย
เกิดเกิดไม่เข้าไปลงหันนะเนาะ
เฮ้ยน้อ
ครับตอนนี้ผู้
ดีตาม
ประสานงานกำลัง นำทางไปครับ
เดี๋ยวอีกแล้วเลย
เดี๋ยวว่าไปก่อน
โอ้เดี๋ยวพี่ไป งานเราลืมปิด
ห่วง หลายแท้ กินสูง
เฮ้ย
นั่นนี่มอไซค์หลาย
มันก็ได้หลายอย่าง
อันนั้นทีแล้วนะ ฝนคือตกเลย
เจ้าคนทางพวกใหม่ ก็ยัง อยู่น้ำโขกนี่เนาะ อ่าฝนตกเช้าใหม่ๆบ่นี่
โอ้ยว่าเดินต้นเด้อ
นกปลาอ้อย
สวัสดี
เดี๋ยวลูก
เอานะครับ
ทาง
ลงแล้วทาง
บ้านการบ้านงาน
โอ้ย
ใช่เนาะสถานที่ลงเนาะมันนี่เนาะ
นั่นดีนั่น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 
ในเหือน
นั่นนี่เออเขาถ่ายเขาถ่ายให้อย่างดี
ไทยอย่างดีลงหางพร้อม
เนี่ยอะไรมาหาอยู่
ที่เดียวก็จะไปลงนี้นี่ก็บ่ลง
ฮอดหม้อง ทำการนะครับ สถานที่น่ะสิเป็น
โอ้พี่
สวนเก่าครับสวน
เนี่ยที่แรก
เป็นร่องเป็นคู
กินปลาผมบ่ถึง บ่ก็ได้เอาพี่
เรียกว่า มันเป็นคูมันบ่ราบครับ
บ่เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหวนนะ
ได้บอกให้ เพิ่นไปเอารถไถมาปรับให้ ให้รถเข้าได้ครับ สถานที่บ่เรียบเฮ็ดยากครับ ต้องเอารถไถมาปรับอย่างเดียวครับ
พี่แล้วลงพี่แล้ว
โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวทำการทารถไถ ของครับผม